ตามอาการป่วยโควิด-19 นะคะของน้องแพรวา
อืม
ณิชาภัทรกันสักนิดหนึ่งหลายคนโอ้เป็นห่วงเหลือเกินว่าน้องเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวได้ทวิตข้อความไล่เรียงอาการของเธอนะคะตั้งแต่เข้ารับการรักษาเป็นระยะเวลาเนี่ย6วันเต็มมีดังนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม อืม ไปดูไทม์ไลน์กันจ้า
จ้ะ2วันแรกนะจ๊ะอาการยังปกติค่ะวันที่3ก็คือวันที่22มีนาคมเนี่ยนอนโรงพยาบาลเริ่มมีเสมหะแล้วก็ไอเล็กน้อย
ค่ะ อืม
วันต่อมาค่ะ23มีนาคมเริ่มมีน้ำมูกแล้วก็คัดจมูก
อืม
ส่วนวันที่5ค่ะที่แอดมิดนะคะเธอบอกว่าเริ่มจิตตกแล้ว
เออ
กังวลว่าอาการจะแย่ลงอีกแต่คิดว่าน่าจะมาจากฤทธิ์มึนยาหรือเปล่ายาลดน้ำมูกที่เธอทานไปนะคะแล้วก็ยาแก้ไอร่วมด้วยแล้วก็อาการล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะวันที่25มีนาคมค่ะวันที่6ของการรักษา
อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เสมหะและน้ำมูกลดลงแล้วนะคะโดยน้องแพรวาค่ะก็ทวีตตอบกลับนะคะแฟนคลับนะที่เข้ามาถามอาการอื่นๆนะคะบอกว่าผลเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยก็ยังคงไม่พบเชื้อแล้วก็ไม่มีไข้เลยสักวันเดียวค่ะแล้วก็คุณหมอยังรักษาตามอาการนะคะยังไม่ได้ทานยาต้านไวรัสค่ะอันนี้เป็นอาการอัปเดตนะคะที่น้องได้เล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม วันต่อวันเลยนะคะยังไงต้องเป็นกำลังใจให้น้องนะแต่อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ตอนแรกแพรวาบอกว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้มีอาการเหมือนแบบว่าไวรัสลงปอด
ใช่ ใช่
ก็ตอนนี้ก็ยังตรวจว่ายังไม่พบเชื้อที่ปอดนะก็มีอาการแค่บริเวณที่โพรงจมูกแล้วก็มีเสมหะเป็นกำลังใจให้กับน้องแพรวาละกันคุณผู้ชมแต่ต้องบอก
ค่ะ